ค่ะคุณยายจันทร์มาฉีดวัคซีนเข็มสองเจ้าค่ะ ยายจันทร์เข้าห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นสามเสียนะคะ เดินหาห้อง แม่กดลิฟต์กดลูกศรขึ้น แม่กดลูกศรขึ้น นี่คุณยายพาคุณยายไปห้องน้ำ บันไดเลื่อนขึ้นไม่เป็นค่ะ กลัวคุณยายกลัวบันไดเลื่อนต้องขึ้นลิฟต์อ่ะเดี๋ยวรอประตูเปิดก่อนแม่ รอประตูเปิดก่อนแล้วเข้าอ่าเข้าเดินเข้าไป อ่าแล้วแม่ก็กดชั้นชั้นสามกดเลขเลขสามอ่ะ
ไหนอะ
ยังไง เลขสามกดเลขสาม อ่า นี่นะขึ้นนะ อ่าแม่กดออก
กดตรงไหนอะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งให้เลยให้จอดก่อนให้ลิฟต์จอด
กดตรงไหน
อ่าจอดละอ่าประตูเปิดออกแล้ว นี่ค่ะชั้นสาม พาคุณยายมาฉีดวัคซีน นี่ค่ะ มารอคิว ได้ไปฉีดไหม นะคะคุณยายได้มาฉีดวัคซีนเสร็จเข็มที่สองแล้วค่ะ รอคิว คุณยายได้ คุณหมอเห็นอายุมากเขาก็ให้รัดคิวนะคะ ถ้ามาที่นี่ถ้าเกิดบุคลากรทางแพทย์ทางแพทย์เห็นว่า เอ่ออายุสูงเขาก็จะให้รัดคิวเพื่อไม่ให้รอนานนะคะ แล้วก็เข้าฉีด
อ่ามี ภูมิแพ้ครับแพ้อากาศแพ้ฝุ่นใช่ไหมครับ พวกปวดหลังนี่เกี่ยวไหมครับ
อืม แม่มีอาการอะไรเปล่า
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี แล้วเข็มสองจะมีไหมคะเนี่ย
ก็ แล้วแต่เนาะ
นี่ค่ะคุณยายฉีดแล้ว
แม่ปวดไหม ด้วยตัวยามันอาจจะปวดหน่อยๆเนาะ
เรียบร้อยแล้ว อ่า นี่ค่ะเรา เปลี่ยนระบบใหม่นิดหน่อยค่ะ ไม่นาน ไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียวเอง
พี่นั่งต่อตรงนี้เลย นั่งตรงนี้นะครับ